Like you a lot, so I'll give it a shot. Give it all that I got.
Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play nerd.
เมียคอยมาคุม เมียคอยมาคุม เมียมาคุม เมียมาคุม จะทำอะไรก็มาคอยยืนคุม จะพูดกับใครก็มาคอยยืนคุม
Well, now they know.
Say you remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe.
Baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on
แล้วก็ห่างหายไปเหมือนคนไม่รู้ใจแค่
เพราะเสียใจบางครั้งแค่เล่นเกมก็แค่นั้นเองฉันไม่ได้หายแค่ไม่ได้คุยอยากกระวนกระวายมีแค่เธอคนเดียว
ของเธอไม่มีฉัน เธอพบใครใครแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจ
มองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำ
1、2、3 にゃん、ありがとう。
และที่มีใจ แต่หัวเธอมากกว่าสิ่งนั้น คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา
ขอให้โยมลองทดลองดู จะรู้ว่าคืออะไร นายโยมลองลืมตานานๆสัก5 นาทีแล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาทีถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรไกล
美しい眺めだった。
またこの世界は僕を飼いならしてたいみたい。
もしかして猫マですか？
あのセットアップ、また間近で見れんのか。自分で考えたんですか？練習した。
ทำไมโลกนี้จะต้องมีแรงโน้มถ่วงด้วยนะไอ้บ้าแรงโน้มถ่วง ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงลูกก็จะไม่ร่วง ที่ลูกมันร่วงก็เพราะว่ามีแรงโน้มถ่วง
Where's Ollie with the motherfucking
ดูเธอทำอะไรอะบอกรักกัน
เคนมานั่งลง
จะเก็บเป็นที่ระทึกไว้นึกถึงเธอ
ที่ดีไม่ใช่คนไม่ดีหรอก ถึงบางครั้งจะซื่อตรงเกินไปก็เถอะแต่ว่าเรื่องพื้นฐานอย่างส่งลูกไม่ได้เรื่องเลยล่ะ แย่ยิ่งกว่าโชโยอีก แล้วก็เสิร์ฟลูกห่วยกว่าโชโยด้วย
เคนมาใช้ฉันเป็นมาตรฐานวัดความห่วยงั้นเหรอ
เคนมาคนนั้นคุยได้ปกติโดยไม่เขินอายได้ด้วย
Yeah, oh yeah เธอไม่ชอบผู้ชายดีๆมึงบอกมึงชอบผู้ชาย
มีแต่ฉันก็หาว่าอีมันกา
우리 단둘이서 같이 한번 해볼래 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 여기저기 가기 걷기 놀기 먹기 세상 끝까지.